การปรับการทานนะคะของนุกเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้นุกจะมาบอกวิธีการปรับการทานนะคะ ตอนเช้านะนุกก็จะมีในส่วนของอาหารที่เป็น
Meal Replacement
ซึ่งจะเป็น อาหารที่ ทาน ชงชงเช็คเช็คตอนเช้าสบายๆกินง่ายๆ นะคะเราใช้เวลาเพียงแค่2 นาทีเท่านั้นเองนะโอ้โหบอกตรงว่าง่ายมาก พอในส่วนของตอนเที่ยงนะ เราก็สามารถหาทานได้ตามปกติ โดยที่เราก็หลีกเลี่ยงใน ส่วนของมันของทอดนะคะ ของมันของทอดของที่มัน เป็น มีน้ำมันนะหรือเวลาเราไปสั่งข้าวค่ะเราก็สามารถบอกเขาว่า ให้ผัดเป็นผัดน้ำได้หรือในส่วนของ การสั่งที่เป็นกะเพราอะไรเงี้ยค่ะก็กะเพราผัดน้ำและที่สำคัญเราก็หลีกเลี่ยงในส่วนของอย่างเช่นเราชอบทานหมูกรอบอะค่ะถ้าเรากำลังลดน้ำหนักอยู่เราก็ควรที่จะแบบขอเป็นหมูสดแล้วกันอะไรอย่างนี้เนาะหรือเป็นไก่ก็ปิ้งต้มนึ่งย่างในส่วนของโปรตีนก็ ปิ้งต้มนึ่งย่างจะดีเนาะกลางวันถ้าหาทานแบบกินคลีนได้มันก็ดี
มื้อเที่ยงเขาเองสเต็กไก่
แล้วในส่วนของมื้อเย็นของก็จะเป็นการปรับการทานแบบ meal replacement เหมือนกันค่ะชงชงเช็คเช็ค2 นาที ก็ เรียบร้อยละ
ฝากแชร์ด้วยนะ